เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่างช่างช่าง
ท่าน
เอาอะไรมาใส่ปลาเร็ว อะไรของมึง
ใส่ปลาไงครับท่าน
ใส่ปลามึงเอารถซุกมาทำไมนี่
ฮะ รถซุก
น้ำตกละลานตาสวนยาเขียวขจีมะเขือเทศพันดี มาไหว้แม่นาคี ขึ้นถ้ำนาคี ถิ่นนี้คือบ้านแพง มาพ้อกับบ่าวห้างพี่ชายบ่าวเหินอีกเช่นเคย <laughs> แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้อยู่ที่อำเภอบ้านแพงนะครับเรามาบ้านแม่ยายนะครับที่อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษนะครับผมอยู่ที่ทุ่งนาของแม่ยายเราจะมาดูว่าวิถีชีวิต การเป็นอยู่ท้องทุ่งนาชนบทกับบรรยากาศสบายๆเราจะไปดูกันนะครับว่าวันนี้เราจะทำกิจกรรมหรือทำอะไรบ้างที่ศรีสะเกษแห่งนี้ ไปติดตามชมความโหดมันฮาได้ครับผม
ครับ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 
ใครโทรมา
แม่ยายท่านครับ
ทำไม
แม่ยายท่านบอกว่าเอารถใหญ่เข้าไม่ได้ครับ
เอารถเราเข้าไม่ได้
ใช่ครับ
ทำไมเลย
ทางมันแคบครับท่านต้องเอารถเล็กเข้ามารับครับ
ช่างจะไปเอารถเล็กมารับ
ใช่ครับ
ให้ผมรอตรงนี้
ใช่ครับ
ได้
ท่านฝากถือร่มนะครับ
ร้อนแล้วรีบๆเลย
ครับท่าน
บรรยากาศก็ เหมือนจะร้อนอบอ้าวนะ เออดีไป
ครับท่านกำลังอวย แหมระบบดีนะท่านคันนี้
เป็นหรือเปล่าเป็นหรือเปล่าเนี่ย
กำลังลองครับท่านนี่ ขึ้นเลยครับท่าน
โอเค
เป็นไงครับท่านดวมหอบ
ฮะ
สงสัยแถวนี้จะไม่มีลมนะครับท่าน
ไม่มีลมยังกูนี่จะเป็นลม กูยังไม่ได้ขึ้น
โอเคครับนั่นกลับไปขึ้นใหม่ครับท่าน
ฮะ
กลับไปขึ้นใหม่
กลับไปขึ้นใหม่
ใช่ครับท่าน
มึงจะกลับไปทำไมมันถึงแล้ว
อ๋อท่าน
นี่แหละครับมาเยี่ยมบ้านแม่ใหญ่นี่ต้องซื้อของติดไม้ติดมือมา แต่ว่าแม่
โอ้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีสวัสดี
แม่แม่ยายบุอยู่เนาะ
ไม่อยู่ไม่อยู่
ไปไปทำงาน
ไปทำงานเขา
ก็มีของติดไม้ติดมือมาฝากเด้อเหล้าไหจากนครพนม
โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมาก
นี่ นี่ ช่างเอาเอาให้หน่อยวางวางไว้ก็ได้
อืม
เอาของวางไว้
ไม่ได้ครับท่าน
ทำไม
มันติดมือของติดไม้ติดมือ
ของติดไม้ติดมือ
ใช่ครับท่าน
กูอยากจะเป็นลมมึงจะมามุกอะไรตอนนี้ ครับผมอันนี้เด้อ
ครับโชคดีโชคดี ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม นี่แหละครับบรรยากาศบ้านๆอยู่ง่ายกินง่ายนะครับ บ้านแม่ยายนะครับศรีสะเกษ ผมชอบบรรยากาศแบบนี้แหละครับ ส่วนมากผมใช้ชีวิตแต่ในเมือง นี่จะมาทอดแหเลยเนี่ยวันนี้
เป็นไงบ้างครับท่าน
ฮะ
เป็นไงบ้างครับ
ไม่บ้อนไม่แบ้นเลยวะตัง
ท่านด่าผมเหรอครับ
ผมไม่ได้ด่ากูปลามันไม่ผุดเลยเนี่ยนะ ทางนู้นเป็นไงบ้างช่าง
ไม่ตอดไม่แตดเลยครับท่าน
ฮะ
ไม่ตอดไม่แตดเลย
มึงด่ากูคืนใช่ไหมนี่
ไม่ครับท่าน
ถ้ามันปลาผุดมึงบอกกูด้วยแต่สายตากูไม่ดีฮะ
นั่นนะครับท่านปลาบอนแล้วครับ
มึงจะเหยียบทำไมอ่ะเอาตีนออกสิ ทำอะไรของมึง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่างช่างช่าง เอาอะไรมาใส่ปลาเร็ว อะไรของมึง
ใส่ปลาเลยครับท่าน
ใส่ปลามึงเอารถซุกมาทำไมนี่
ฮะ รถซุก
แล้วเขาเรียกอะไรเนี่ยไม่เรียกรถซุกนะ
รถยูครับท่าน
รถยู
ไม่ใช่ครับท่าน
แข้งเตะกูเฮ้ยช่าง
อะไรครับท่าน
ยางยาง
ปลายางเลยครับท่าน
ปลายางเลยยางรถมึงหนีบมือกูนี่นะ
โอ้เลยครับท่าน
นี่ ไม่ได้กินแล้ววันนี้กูไม่ต้องไปซื้อตลาดนู่นแหละ อยู่แล้ว ช่างเอากูขึ้นหน่อยสิ
ได้ครับท่าน
อะไรของมึง
มดครับท่านมด
มึง มึงไม่ห่วงกูเลย
มดครับผมท่าน
เพื่อนที่นี่ว่าป้าหน่อย
ลืมได้อยู่
ท่านครับ
ฮะ
ผมจะกินปลาข้อครับแต่ไม่รู้
อะไรอะไร อะไรคือปลาข้อ
ปลาข้อ แต่ไม่รู้ภาคกลางเขาเรียกอะไรครับ
ไหนอะไรคือปลาข้อ
นี่ครับที่มันโดดจ้าจ้าตั้มนี่ครับท่าน
โอ้ตัวที่มันโดดจะจะตามอยู่นั่น
ใช่ครับท่าน
บ้านนอก ต้องให้ถึงมือกูซะแล้ว ไอ้
ขนาดนั้นขายของ
แม่ค้าไอ้ไอ้จ้าจ้าตามนี่รู้เท่าไหร่นี่
ฮะจ้าจ้าตาม
ก็ดีเนาะทุ่งไรทุ่งนาเนาะ
ครับท่าน
เอ้าไม่ต้องพูดมากนะกินเลย
ครับท่าน
เอ้า ช่าง
ครับ
ปลาอะไรทำไมมันมีเตียงหัวนี่
ปลาซ่อนเนี่ยครับท่าน
หืม
ปลาซ่อน
ปลาซ่อน
ใช่ครับท่าน
แล้วมึงเอาไปซ่อนทำไมเอามากินสิ แล้วจะกินยังไงในบ่วงก็ไม่มี
ฮะบ่วง
จะพาดูบรรยากาศนะครับ ก็ร่มเย็นเนาะช่างเนาะ
ครับท่าน
กั้งมาถึงมึงกั้งให้กูด้วย
ครับท่าน
นี่ ตอนนี้เราอยู่ที่ นาแม่ยายนะครับ สาเหตุที่เรามาก็คือ เราจะมาหุบเอาสมบัติ ใช่ไหม
อยากได้มูลวะเถอะ
อยากได้มูล แต่เมื่อเช้านี้ฝนห่วยนะ
เป็นอึมฮึมอึมฮึมท่าน
ฮะ
อึมฮึม
ผมบอกให้พูดภาษากลาง
ครับท่าน
เขาเรียกพอยิบยิบ
ยิบยิบ
เอ้ามึงจะพากูอ้อมโพนทำไมเนี่ย ฮะ
วันพระครับวันนี้ท่าน
วันพระ
ใช่ครับ
ปกติผมอยู่แต่ในเมืองนะ บรรยากาศชนบทแบบนี้ผมไม่เคยมานะ ก็โอเคอยู่ เนาะ เอามึงถือปืนมาทำไมเนี่ย
ป้องกันตัวครับท่านแถวนี้สัตว์ป่ามันเยอะครับท่าน
สัตว์ป่ามันเยอะ
ครับท่าน
มึงจะมายิงนก
ใช่ครับ
สัตว์คุ้มครองทุกวันนี้มันยิงไม่ได้หรอก
ครับ
เล่นเป็นเด็กไม่ได้ของเด็กเล่นมึงเอามาเล่นทำไม
ครับท่าน
เอาแล้วมึงจะยิงทำไมเดี๋ยวลูกปืนมันก็คูใส่หัวกูหรอก
ฮะครูใส่หัว
นี่ กูนะ คันนายังขนาดนี้
แต่ท้องที่นาจะขนาดไหน
ใช่ หน้าปล่อยน้ำเข้านาน้องเนาะ
ใช่แล้วคันมันใหญ่ เปิ้นบักใหญ่เดินบักใหญ่เลย
ทำ ฮะ
เดินบักใหญ่เลยท่าน
เดิน
ใช่
บอกให้พูดภาษากลางพูดกับผมนะ ดูการแต่งตัวผมน้อยให้เกียรติหน่อย
เอาท่าน
ให้เกียรติชุดผมหน่อย
มีผ้าแพรด้วยท่าน
ฮะ
ผ้าแพร
ผ้าแพร
ใช่ครับ
เขาเรียกผ้าขาวม้า
ผ้าขาวม้า
เอ้ยช่าง
ครับท่าน
อันนี้เขาเรียกต้นอะไรนะ
ตามที่ผมได้ยินมานะเขาเรียกว่าต้นแสบงครับท่าน
ฮะ
แสบง
ต้นแสบง
ใช่ครับ
คืออะไร
ต้นสะแบงไงท่าน
ฮะ
สะแบง
ซาแบง
ใช่ครับ
เอาสกูงงเลยนะ ทุกวันนี้ไปกันใหญ่นะมึงนะ
ครับท่าน
ชอบแสดงเลย
อะไรท่านแสดง
แสดง
แสดง
หัดพูดกลางนะเวลาพูดกับกูนะ
ครับผม
อ๋อที่มันมีหมากอะไรที่มันหมุนติ้วติ้วลงมานะ
ฮะหมุนติ้วติ้ว
เอาช่าง ถ้ามึงไม่กลางล้ม
ได้ครับท่าน
ร้อนจะตายอยู่แล้ว มึงมึงกลางแบบนี้
กลางอัตโนมัติครับท่าน
ฮะ
กลางอัตโนมัติ
กลางอัตโนมัติ
ใช่ครับท่าน
มือกูมันจะกลางอัตโนมือสิกกหูกูนี่ เกือบหน่วยตากูนะ
หน่วยตา ท่านคิดอะไรหรือเปล่าครับเนี่ยผมเห็นท่านอยู่ข้างหลังวัวนานแล้วเนี่ย
มึง ลามกนะมึงนะ แต่กูไม่ชอบเวลาหางมันสะบัดใส่หน้ากูนะ ครับผมก็สำหรับคอนเทนต์นี้มาเที่ยวบ้านแม่ยายก็สนุกดีนะครับ วาจาไหนคำพูดไหนสิ่งไหนที่ ไม่ดีต้องขอกราบขอโทษขออภัยณที่นี้ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเล็กๆของประธานฮ่าง ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันสำหรับ เอฟ ซี คนไหนที่กำลังทำงานอยู่ เหนื่อยกับงานท้อกับงาน สู้ไม่ไหว หาหนทางออกไม่ได้ ทางที่ดีก็คือ ทางกลับบ้านนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ สำหรับคอนเทนต์นี้ พวกเราก็ต้องขอบพระคุณ เอฟ ซี ทั้งไทยและก็พี่น้องสปป.ลาวและก็ เอฟ ซี ที่อยู่ ต่างประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นเกาหลีญี่ปุ่นขอให้ได้ร่ำรวยเงินทอง มีโชคมีลาภทุกท่านทุกคนครับผม